สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ยามเช้านะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังด้วยนะครับ เช่นเคยนะครับ กับผมจะพาเพื่อนๆ นะครับ ชวนเพื่อนๆ นะครับ มาออกกำลังกายครับ ด้วยการเดินการวิ่งนะครับ 30 นาทีนะครับ ของทุกๆ วันนะครับ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆ นะครับ ให้มีสุขภาพที่ดี ชีวิตที่ดี มีระเบียบวินัยนะครับ โดยการพาตัวเองนะครับ ออกมาวิ่งนะครับ มาเดินให้ได้ 30 นาทีนะครับ ของทุกๆ วันนะครับ เช่นกันนะครับ ผมก็จะทำด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเราทำได้ทุกวัน จะทำให้เรามีวินัยนะครับ มีชีวิตที่ดี สุขภาพที่ดีนะครับ ด้วยตัวเราเองนะครับ แต่ก็ต้องพยายามทำให้ได้นะครับ เพราะว่าการจะมาทำให้มันได้ทุกวันเนี่ย มันก็จะมีอุปสรรค มีนู่นนี่นั่น มีข้ออ้าง มีเหตุผลนะครับ ที่ว่าเราจะไม่มาวิ่ง มาเดิน มาออกกำลังกายกันนะครับ สิ่งอย่างที่จะมีเลยก็เหตุผลนู่นนี่นั่นนะครับ ว่าจะต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่น มีธุรกิจปังนะครับ ที่จะต้องไปทำ ทำให้เราไม่สามารถมาเดินมาวิ่งมาออกกำลังกายได้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆ นะครับ ต้องพยายามละทิ้งตรงนั้นนะครับ แล้วก็ทำตรงนี้ให้ได้ทุกๆ วัน แล้วก็เป็นกิจวัตรประจำวันของเราไปเลยนะครับ ว่าต้องทำทุกวันนะครับ อย่างน้อยก็คือต้องให้ได้ 4-5 วันต่อสัปดาห์นะครับ ระบุไปเลยวางแผนไปเลยเป้าหมายไปเลยนะครับ แต่ว่าให้ทำให้มันง่ายนะครับ ที่อย่างที่บอกไปอย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือต้องเตรียมนะครับ เสื้อผ้าอุปกรณ์รองเท้ากระติกน้ำกระป๋องน้ำกุญแจรถถ้าเกิดเราออกไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะหรือว่าไปที่อื่นนะครับแต่อย่างผมนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านหลังบ้านนะครับ มันก็ง่ายทำให้ผมออกมาวิ่งมาเดินได้ง่ายด้วยนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับว่าของเพื่อนต้องเป็นแบบไหนนะครับทำให้มันง่ายทำให้มันสบายทำให้มันชิลๆนะครับ คือไม่ต้องออกเยอะเหมือนกับคนอื่นก็ได้ครับ เดินวิ่งไปก็ได้นะครับ แต่ว่าให้ได้ 30 นาทีนะครับ หรือจะเดินทั้งหมดเลยก็ได้ แล้วแต่แต่ละคนนะครับ พอเดินได้เยอะมากขึ้น เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ ปรับวิ่งได้เองนะครับ อย่าลืมครับทำตามนี้นะครับ ส่วนที่ใครทำได้แล้วก็ยินดีด้วยนะครับ หรือมีใครมีข้อติชมหรือว่าข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับ ที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีสาระดีหรืออยากจะติดตามนะครับ หรือว่าอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆมาติดตามกันนะครับ แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีๆของทุกๆคนด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ